ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปากทาง และอยู่ข้างในของปั๊มน้ำมันจะมีสวนสัตว์ วันนี้เราสิพา สมาเล็กสองคน <laughs> พาเด็กน้อยสองคนมา เบิ่งสวนสัตว์ เห็นแต่เขาเจ้า ว่ามีสวนสัตว์เนาะบ่เคยมาจักเทื่อ ก็เลยอยากเข้ามาเบิ่ง มาย่างเล่นเนาะ ได้ย่างเลาะเบิ่งเลย มีงัวพันธุ์ Longhorn Cattle ห้ามเอาอาหารให้สัตว์ เด้ <laughs> นกนกนกอุ้ยหลายแท้ เขาเจ้าเลี้ยงไว้หลายแท้เนาะนกนี่ นกกระจอกเทศ หลายเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10กว่าตัว คอมันยาวแท้พี่ ตีนมันใหญ่ๆเนาะ พอเห็นใน YouTube น่ะ เขาเจ้าขี่มันเลยได้ <laughs> ขี่ก็ได้อะ คนขึ้นขี่เลย อันนี้สวนสัตว์อยู่ที่ เวียงจันทน์อยู่บ้านปากทาง มันสวบกินหยังอันนี้ ไข่มันก็มี สีดำเนาะอันนี้สีเทา ฮัลโหล ตอดหันแหล้ว <laughs> โอ้มันมาหลายเนี่ยมันอยากกินอาหารแต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้เกลืออาหารมันนะ อันนี้คือป้ายแนะนำ นกกระจอกเทศ ออสตริช อ๋อจะมีสองสีเลยสีดำ สีเทา หรือว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่วะเราบ่รู้เนาะบ่มีข้อมูล
ตัวผู้สีดำ
ผู้สีดำวะลูกโอ้พอบ่รู้ <laughs> มันมายืนอยู่นี่หลายเราบ่กล้าเข้าใกล้มันเนาะ <laughs> คอมันยาวๆอะ
นี่มือวะ
ก่อน
เดียว วู
สวัสดีชาวโลก <laughs> ตัวมันใหญ่ๆเนาะหัวมันน้อยๆเนาะ <laughs> คอยาวๆเหรอ
มา คือเป็นงัว
คืองัววะ ก็บ่คือ
ก็เกิน น้ำกับ มันโบมา
ม้าบ่คือนกเด้เนาะนกมันเข้ามาใกล้ๆเราเนาะ ม้ามันก็อยู่แต่มันม้านี่
อันนี้นม มัน
ลาเด้เอ้าเขาเจ้าว่าลา <laughs> บ่แม่นม้า Donkey คือกันกับม้าเด้อ
เองมึงมันตึงหน้า
โอ้นี่ๆๆๆตัวนี้ชัดเจนเลยนี่ เขาว่าลานี่นะ <laughs> ลาลาลา เออนี่ตัวนี้ ต่างกับม้าอยู่ตัวนี้ กวางดาว ซิกาเดีย กวางดาว จักโตนับมึงดู
อีตัว
หืมนับไหมแม่
เจ็ดโต เจ็ด
จักโตบี้
เจ็ดโต
<laughs> เขินหยังคือเตี้ยแท้ <laughs> มาอ่านป้ายมันก่อนเนาะ หมาแคะ <laughs> โอ้ยหมาแคะอันนี้นะ ก็แบบคนแคะคนแคะกับคนน้อยๆ Dwarf Horse Dwarf Horse หมาแคะหมาน้อย <laughs> หมาแคะก็มีฮะก็เคยเห็น <laughs> หมาเตี้ย <laughs> ตุ้ยๆเนาะตุ้ยๆเตี้ยๆเนาะ เป็นหยังมันออกมาบ่ได้ อ้าวๆๆๆ โอ้ <laughs> มันตกใจมันตกใจ <laughs> ยืนยืนอยู่ข้างๆกันบ่ยืนซ้อนกัน โอเคย่างเบิ่งไว้ย่างเบิ่ง ตกเฮาก็เข้าห่มมีก็ห่มมีห่มแถวนี้อยู่ โอ้ยนต์เป็นจังซี่อันนี้นี่อยู่ใกล้ๆแล้วเนาะลูกได้เห็นยนต์ใกล้ๆแล้วแม่นบ่ ยังมีหลายเนาะไปหาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ เบิ่งอ้อมทางนั้นก่อนยังรอมาเบิ่งทางนี้เนาะทางนี้ก็ยังมีหลายอยู่เด้
ยึบ
มินิซู
มีเสื้อม่วง
งัวบรามัน พันธุ์ใหญ่เลยงัวพันธุ์ใหญ่ อันนี้คืองัวบรามัน ตัวใหญ่เนาะ ใหญ่ส่ำควายเลยเนาะ
หลัง
ตัวใหญ่ๆ เลยเนาะคนมาหลินหลายอยู่ได้ มาถ่ายรูปกับยนต์ห้าง
อันนี้
อยู่นี่จะมีเฮือนเขาเจ้า งัวแค่อันนี้ก็ <laughs> ออสเตรเลียนบราฟอร์ด งัวแค่ก็มีบัดนี้ มันบ่ลุกเนาะ
นี่
มันบ่ลุกว่ะ โอ้โหตัวบางใหญ่หนึ่ง ฮัลโหล
โย
งัวมาแต่ต่างประเทศนะ
โย
มาจากออสเตรเลีย
ก็มันกิน
มันกินมะม่วง
ตัว
แคสโซวารี นกแคสโซวารียังเขาเจ้าใส่ชื่อมันนะ อยู่ลาวบ่มีเนาะเป็นโตเป็นนกที่มาจากต่างประเทศ โอ้เป็นจังซี่นะนี่ เคยเห็นบ่เนี่ย
ว้า
เคยเห็นเนาะ
อยากไป
อยู่ไส จังหน่อยจังหน่อย มีขายขนม ขายกะแลม Black Swan หงส์ขาวก็มี หงส์ดำหงส์ขาวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย หงส์
เฮ้ยตามันเป็นสีมัน
พุ่นอยู่หลุมพุ่นน่ะ หงส์ดำหงส์ขาว สีขาวสีดำเป็ด
นี่ ตา
ตัวลอยอยู่หาเป็ด ปลาก็หลายๆเนาะ
ก็ไม่
ปลานิล ปลานิลปลานิล
ได้
สัตว์ที่เราบ่เคยเห็นน่ะ
เคยเห็น
ก็มี บ่เราบ่เคยเห็นตัวจริงนะเห็นแต่ในรูปมาเยื่องอันนี้นะ
วันนี้
Capricornus
เด็ก
ฮัลโหล
โด
มันกินหญ้าหวาน
โดโด
เยื่องเด้อนี่นะ เป็นแนวนี้เนาะ
มีเฟืองตรงหน้า ว้าว
อืม
จับมัน
มันมาอยู่น้ำข้นดนแหละมันก็ บ่ย้านมันคุ้นละ ไก่บรามา
เฮ้ยดี
บรามาชิคเก้น
น่าดูเอ้ย
โอ้ขนคอมันงามๆ
เฮ้ย
กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเห็นนก
อันนี้แม่นคางดำ
ลูก
คางดำ
มา เล่นนกอะไรลูกจะลูก
<laughs> หยอกกันอยู่ นกแก้ววะ Red Iguana Iguana กระป๋อมยักษ์ กระป๋อมยักษ์
กระทงยักษ์ กระทงยักษ์
Iguana Red Iguana
กูกัดว่ะ
กระป๋อมยักษ์กระป๋อมยักษ์
พ่อกัดหมา
<laughs> มันนอนสบายเลย หย่อนขาเซ้ย มาคอนกมาคอ นกแก้ว
เอ๊ะจะมึง
โอ้ผักตบลายแท้น่ะ ยังมีหลายๆฮอดพุ่นเนาะ อีโกด แบซามี่ตัวใหญ่ๆเนาะ มาเบิ่งหมาอยู่พี่ เฮ้ยเต่าเต่า
เต่าเออ เต่าใหญ่เต่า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 
ได้หมา มาเบิ่งเต่าใหญ่ หลายโตเนาะ7 โต เฮ้ยเขาโฮมพุ่นไหมเขาโฮมพุ่น
ผมสวยเลย
ตัวใหญ่เนาะ
จับมัน
ฮะ
จับมัน
หนาหักวะ
นะ
<laughs>
มันกินเนื้อ
ไอ้ตัวนี้นะ
เพราะมันยังน่ารักขนาดเลย
มัน ฮัลโหล
ลูกกระโดดกระโดด
นกกระเรียนยุโรป
ว้าย ตาขาว
Common Crane
เอ๊ะ
นกกระเรียน นกอีมู Emu bird
เล่น
นี่บ่เคยเห็นจักเทื่อไกลๆนี่
แม่ผมเสีย มันได้เลยเหรอ
<laughs> มันห้องอูโลด
มันกินดิ เพราะมันกิน
กินอาหารมันแหละ นี่คือขี้ดิน
ตาสีส้ม ลูกเอ็ม นี่พ่อไปบ้างดูกวางไป กวางลูกนี่
หมูป่า หมูป่าเนี่ย
กวาง
กวางแท้ๆเนี่ย
ม่วงม่วงอันนี้
ตอนเราเห็นน่ะกวางดาวเนาะ
เฮ้ยน่ารักแท้ตัวอายุหันน่ะ แล้วก็เนอะ ตัวน้อย
อ้าวเขามันน่ะอันนี้ <laughs> เขามันน่ะกำลังปลงหวะ
เขามันติดมาปู
<laughs> เออตัวนี้เขายาวแล้ว
นี่เขาอันตัวดิ ตัวไอ้รอดกระที ขออีกค่ะ
หลายโตเนาะ เกิดใหม่ก็มี
ตัวนั้นเขามันงาม
ตัวนั้นเขายาวกว่าหมู่
ว่าเป็นสีดีเลยเอาเป็นเอา บ้านมันด้วยแหละ
ตัวนี้เขากำลังปลง
เขายาว
เฮาฮู้ได้จั่งใดว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่ เบิ่งเขามันน่ะ ตัวแม่บ่มีเขา
นี่ตัวแม่น่ะ
ตัวผู้แล้วมีเขา
เฮ้ยมันดูตัวไอ้นั้น
ยังมีหลายเนาะไก่ฟ้าหลังขาว
มันบ่มีลูก
ไก่ฟ้าหลังขาว
ลิงเอ้ย
กำลังเบาะไข่อยู่ก็มี กำลังเบาะไข่อยู่ก็มีนี่สิแม่นตัวแม่ ชะนีแก้มขาว
มันโบมันจีเดินนะที่มัน เพราะมันนั่นแหละตัวลิงอยู่เงินอุบายกัน ตัวเดียว
กระต่ายยักษ์
ได้ตัวใหญ่
เฟลมิส
อุ้ย
เฟลมิส giant rabbit
สองตัว ลูกพระดุมพอ ลูกพระดุม
หงส์ขาวหงส์ดำ
ขาวมันเป็ด ตอนติด นี่เปล่า
คางขาแดง
เฮ้ยมันขี้
คางขาแดง
อุ้ยมันอยู่คนเดียว
โอ้มาไกล
โอ้โห
ว้าย
มันขี้ดื้ออู้หัวมันมุน มันขี้สนิเลยขี้สนิ
นะ
โอ้ยนะ กินตัวผู้
ปากกา
มันตัวนั้นนี่ น่ารักเลยอ่ะ ที่ตัวเลย
ชะนีมงกุฎ ชะนีมงกุฎ
น่า
ขนมันงามเนาะ
ตัวที่ดีใช่มันตัวที่มัน ขาว
อ่านได้ได้นี่อ่านได้ได้
ขาว นกเขา
หงขาว
นกขาวปี้
White Swan
อ้าวม่วง
อุ้ยมองใหญ่
สุกแล้ว
สุกแล้วอีก ของเพิ่น โอ้ทางนี้ลงบ่ได้วะ รถลงได้อยู่ เพื่อนของเขาเจ้าหั่นแหละของเจ้าของแหล้ว อุ้ยมีปลาพร้อมเบิ่งบ่ปลา
ไม่ตายนี่ มันไปได้
ปลาก็มี
อันนี้ปลาน้อยอันนี้ปลาน้อย
ใส่ปลาต้นน้อยๆเนี่ย
เออเป็นปลา
น้อยโพดเบิ่งปลาใหญ่พี่
ปลาใช่ไง เฮ้ยอันนี้มัน เฮ้ยกุ้ง กุ้งมันกิน ลุงเคยเห็นปลาแบบนี้เลย
ปลามังกร
ปลาลุงเคยเห็นปลาแบบนี้เลย อันนี้ปลาแหลมมาก
มันกินกุ้ง
มันกินกุ้ง สวยจัง นู่นมัน
ปลานี่งามนะเนี่ยบ่เคยเห็น
ลุงเคยเห็นเลย อันนี้ไก่ดำ
กินกุ้ง
อันนี้เก็ต เห็นไหม มัน มีกุ้งหลาย นี่คือแบบนี้แล้วนี่กล้องจอมแบ๊กดี
นะ ไปส้มสัตว์ต่อบ่เฮาโอ้ยางเมื่อยแหละเนาะ
โอ้ย มัน
คักอยู่วะ เมื่อยอยู่วะ แดรกคูน แดรกคูนบ่เคยเห็นตัวจริง
ดูเจ็บใบคุณ
อยู่นี่ล่ะ แดรกคูน
เอาก็บ่เห็น นี่ มันนอนแล้ว
เห็นนะเหม็นเผือก
มันเผือก
เหม็นสีขาว คือแถวบ้านเฮาจะเป็นเหม็นตัวสีดำ
นุ่นเอามีเม่นสีขาวเฮ้ยมันมีสองตัวเนี่ย
มีพัดลมไหมมันพอ ตอนนี้ตัวแรคคูนมันอยู่เทิงอันนี้เขาบ่เห็นว่า มันนอนอยู่เทิงนะ <laughs> ไปเบิ่งเลย ตอนนี้เขากลับมาบอล ยนต์ห่างอีกแล้ว แต่ว่าสัตว์ยังไม่หลายหลาย นกกก โอ้ยตัวใหญ่แท้เนาะ
เออว่าไงห้ามไป
คิดว่าตัวน้อยๆนกกก
มันง่ายใช่ไหม
ระวังระวัง ตัวใหญ่ขนาดเลย คิดว่าตัวน้อยๆเอาปากกา แต่ว่าในหูเป็นสีขาวนะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล
ตา มีตัว โอดีเตะกันไหม
บ่เคยเห็นเนาะแปลกๆสัตว์แปลกๆหลาย นกหยังอันนี้ ฮู้บ่นกหยัง ฮะฮู้บ่นกหยัง
มึงไปอย่าพูดเลย
มันดูหมิ่นหลายๆ มีแคท เมียแคท เมียแคทเนี่ยนะฮะมีเสยเนาะ
เฮ้ยน้อยเถอะ
โอ้ก็จะเฮ็ดกรงอันนี้ไว้ห่างๆไว้ก็ได้ แสดงว่ามันบ่ออกเนาะ เออมีลูกมันพร้อม
นี่มัน ดูแลตัวนี้มีอย่าง
<laughs> ซ้ำตัวแมวเนาะ <laughs> น้อยๆเนาะ
ตัวจอนฟอนนี่เนี่ยละเด็ก
มาร่า
นี่ตัวน้อยนี่ในตัวนี้นะ
หลายเนาะนี่เนาะ มีลูกพร้อม <laughs> ลูกหน่อยสองตัว
ตัวเมีย แม่มีบ้าง
บ่สู้มันนะ โอ้ ตุ๊กตายักษ์ แล้วเบิ่งตุ๊กตายักษ์นี่ นี่
วอลลบี หลายสายพันธุ์วะ จิงโจ้ หางใหญ่ๆเนาะ
หมูป่าเผือก
นี่ตัวใหญ่นะ <laughs> ตัวใหญ่
อ้าวจิงโจ้ โอ้จิงโจ้
จิงโจ้
โอ้จิงโจ้เผือก
เจอเพื่อ
ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่ง
นกกระเรียน
ขน
โอ้ขนมันงาม
โอ้ไหนบ่ปีนบ่ปีนมันกัดลูกนะ โอ้
อันนี้เลยด้วย
โอ้งามเนาะ เนี่ยมันบ่ย่านเลยเว้ยอ๋อถูก
มันลืมคนละบ่ยาก
บ่ย่านเลย
มาเช็ดหยังอยู่ โอ้ยมาเช็ดหยังเดี๋ยวออก
เห็นตัวได้แน่ เห็นประตูตัววะ
อุบัติตัวนี้